ว่าคนนี้ฉันจอง ฉันจอง ฉันจอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงอีกครั้งกับ ZeeNuNew ดังเอก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดังเอก
สวัสดีค่ะ
ดังเอก
โอ้
ครับสวัสดีครับ
ย สวัสดีจ้าสวัสดีซีสวัสดีโนนิวและสวัสดีเหล่าบรรดาซนๆด้ว
ครับ
เย้
ย เออ
น่ารัก อยากเป็นซนๆบ้าง
คุณขา
หา
ไม่ใช่ว่าบริเวณที่เราเห็นบริเวณที่เราไม่เห็นก็คือว่า โอ้โห ออกมาโผล่หน้าโผล่ตากันแบบว่าอยากจะเห็นซีแล้วก็หนูนิวแบบตัวเป็นๆ
ถูกต้องเอาเดี๋ยวขอเสียงกันอีกสักทีดีกว่าขอเสียงหน่อยจ้า ที่สุด
ค่ะนะคะอ่ะวันนี้ค่ะได้มาร่วมงาน EVEANDBOY Best Selling Award สองพันยี่สิบเอ็ด รู้สึกอย่างไรกันบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเดิมอีกฮะ
ครับ
เคยร่วมงานกับ EVEANDBOY แล้ว ซึ่งครั้งครั้งก่อนก็ตื่นเต้นแล้ว แต่ครั้งนี้ตื่นเต้นกว่า เรารู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้เชิญ พวกเราซนๆสองคนมาออกงานอีกครั้งนะครับ รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
ครับผม
ค่ะอืม
ครับของผมก็เหมือนกันครับ เพราะว่า
จ้า
ครั้งนี้ มัมมี่เจเจยี่อาหมวยอาม่าป๊าป๊าเป่าเป้ก็มากันเยอะมากๆเลยครับ
จ้า
แล้วก็แบบ <laughs> เมื่อกี้ร้องเพลงก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
อ่า
แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันครับที่
ครับ
EVEANDBOY ได้เชิญผมกับเฮียมาเป็นครั้งที่สองครับ
ครับผมอ่ะอยากให้กล่าวแสดงความยินดีกับทุกแบรนด์หน่อยดีกว่านะครับที่ได้รับรางวัลวันนี้ด้วยจ้ะ
ครับผมก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากๆเลยครับ แต่ละแบรนด์ที่ผลิตผลิตภัณฑ์มานะครับผมก็อยากได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอยากให้ทุกคนได้ใช้แล้วก็ ใช้แบบ happy มีความสุขก็ยินดีกับทุกแบรนด์ด้วยนะครับผมที่ได้รับรางวัล Best Selling Award นะครับผมก็ยินดีมากๆเลยครับ
นิวล่ะลูก
ใช่ครับผมก็รู้สึกยินดีมากๆกับทุกๆแบรนด์เลยครับก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเหมือนกันครับก็อยากจะแสดงความยินดีกับทุกๆแบรนด์ที่ได้รับรางวัลในวันนี้เลยครับ
ครับ ครับ อ่า
อ๋อ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ต้องถามเขานะใช้อะไรบ้างเพราะหน้าใสแบบอิจฉามากไม่มีรูขุมขนเลยจ้า
โอ้ ใช
ดี่ งามมากจ้าอืม
อืม มีใช้ผลิตภัณฑ์อะไรใน EVEANDBOy บ้างไหมจ๊ะ
ไอ เดี๋ยวทำไมอ่ะทำไมพี่บอกว่าหน้าไม่มีรูขุมขนเราต้องดูกันด้วยอ่ะต้องแบบพินิจพิเคราะห์อ่ะ
มันต้องมีความส่องใกล้ๆ มันจะได้เห็นว่า เฮ้ย มันใสจริงหรือเปล่า
อันน่ะ
เออเอาอย่างนี้ดีกว่า ให้ลองเลือกดีกว่า ถ้าเกิดว่าจะซื้อของขวัญให้กันและกัน
จ้า
นะ พี่ซีจะซื้อให้หนูนิวเนี่ยซื้อให้อะไร หนูนิวจะซื้อให้พี่ซีจะซื้ออะไร อ่ะ ลองเลือกกันดูดีกว่า
เออ
อืม
อะใครก่อนดี อาซีก่อน
ซื้ออะไรดีนะ เอ่อ ซื้อ
ทานโทษด้านบนตอบลงมาซื้อแหวนค่ะ
อ้าย
EVEANDBOY มีแหวนขายด้วยเหรอฮะ
เอ๊
ก็ซื้ออะไรดีอ่ะซื้อเอ่อ
โทษนะจ๊ะข้างบนโมโหอะไรเอ่ย ถ้ามีเราจะซื้อไม่ล่าแหวนน่ะนี่
ตะโกนลงมาอืม
จริงๆ EVEANDBOY มีหลายอย่างมากๆงั้นเอ่อซื้อ EVEANDBOY ให้แล้วกันครับ
ถูก
ซื้อ
ทั้งหมด ไม่ต้องเลือก ท่านผู้บอด้านหน้าของเรา
เวลาเวลาอยากช็อปอะไรเดินเข้าไปเลยฮะเลือกอะไรได้ทุกอย่างเลย
อ่า
โอ้โห
เออเลิศจริงๆว่ะเออเลิศว่ะ
หมายความว่า
อืม
เข้าไปเลยซื้ออะไรก็ได้เดี๋ยวซื้อให้นี
เออ
ก็ใช่อ่ยากซื้ออะไรก็บอกได้
อ่ะ
เฮีย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ตอบ <laughs> โอ้โหแล้วผม
นิวล่ะนิวนิวอยากซื้ออะไรครับซื้ออะไรให้พี่ซีพฤกษ์ดี
ซื้ออะไร อืมซื้อ อุ้ยยากจังเลยครับเฮียแบบตอบอีเวนบอยไปเลยอะทั้งหมดเลยอะ <laughs> อืม
อะไรก็ได้ถ้าหนูซื้อให้เฮียก็เอาหมดแหละ
ก็คงจะ
เฮ้ย
ถ้าเป็นผมก็อยากจะซื้ออะไรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเฮียครับ
อ๋
อ่า
เพราะว่า
อ
ช่วงนี้ผมกับเฮียก็ทำงานติดติดกันหลายวันครับก็เป็นห่วงสุขภาพอยากให้สุขภาพดีครับ
จ้า จ้า
ไม่ใช่แค่เฮียหนูด้วย <laughs> ด้วยกันครับ
อืม
ครับ
จ้า
ทั้งคู่เลยทำงานหนักเนาะ
ใช่
น่าอิจฉาจังเลยอ่ะมีความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน
อ๋ อ ฉันก็เป็นห่วงเธอนะอ๋อง
ถามจริง
เธอต้องดูแลสุขภาพด้วย
ห้ามเอามีดมาแทงหลังฉันเด็ดขาด
<laughs>
ฉันกลัว
อืม
นะครับอ่ะพูดถึง
ค่ะ
Atomy หน่อยดีกว่านะครับในฐานะของ Muse Eve and Boy X Atomy นะครับเป็นยังไงกันบ้างมันดียังไงมันสะดวกแบบไหนบ้างครับ
มันดียังไงฮะมันเป็นแอปช็อปออนไลน์ที่ดีมากๆเราชอบคอนเซปต์ตรงที่
ครับ จ้ะ
ซื้อก่อนจ่ายทีหลัง
จ้ะ
แล้วค่อยแบบผ่อนเป็นงวดได้
ค่ะ
หรือว่า หรือว่า buy now pay later นะครับผมก็อยาก
อืม
ครับ
ให้ทุกคนช็อปเพราะว่ารู้สึกว่าแอปเนี้ยเหมาะสำหรับกับคนรุ่นใหม่มากๆและ
ค่ะ
จ้ะ
และน่าใช้มากๆนะครับผม
อืม
ครับ
แต่อย่าลืมจ่ายนะครับ
เป็นแอปชำระเงินแบบใหม่นั่นเอง Buy Now Pay Later เนาะช็อปก่อนจ่ายทีหลังนั่นเองไม่มีดอกเบี้ยหรือว่าค่าธรรมเนียมด้วยก็เหมาะกับคนรุ่นใหม่อย่างน้องๆมากๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ถูกต้องเอางี้ดีกว่านะคะให้ซีกับหนูนิวนะคะเชิญชวนหน่อยทุกๆคนนะคะเหล่าบรรดาซนๆหรือว่าใครก็ตามนะคะทำไมเราจะต้องมาช้อปปิ้งที่ EVEANDBOY แห่งนี้มีความดีความงามอย่างไรโฆษณาขายเลยค่ะหนูค่ะ
จ้ะ
ครับก็ EVEANDBOY เนี่ยถือได้ว่าเป็น Beauty Store ที่ใหญ่มากๆเลยครับแล้วภายใน
ครับ
store เนี่ยก็มีจะมีสินค้ามีผลิตภัณฑ์ต่างๆ แบรนด์ต่างๆ มากมายเลยครับ ก็รวบรวมมาไว้ที่ EVEANDBOY เลย ก็มีแต่ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพทั้งนั้นเลยครับ
จ้ะ ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับ ให้มาสมาอุดหนุน EVEANDBOY กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเมื่อวันก่อนก็เพิ่งมา
จ้ะ
เพิ่งมาซื้อที่ EVEANDBOY เองครับ
ครับ
ครับผม
ครับซีครับ
ใช่ครับอยากให้ทุกคนแบบว่าช้อปปิ้งกันเยอะนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็มีแอปใหม่อย่างที่บอกนะครับผมก็อยากให้ ช็อปแอปนี้เลยครับอย่าง <laughs> เขินอะไรนะ อยากให้อยากให้โหลดแอปมาใช้กันด้วยครับเพราะว่าเป็นช็อปแอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่ดีมากๆอย่างที่บอกพี่อ๋องบอกว่าไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับผมแล้วก็สามาร่ถซื้อก่อนจ่ายทีหลังได้ก็อยากให้ลองใช้ในแอปนี้ครับผม
ครับ ใช ครับ นี
ค่่ะอ่ะสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเจ้าคู่ฝากผลงานนะคะ ช่วงนี้นะคะจะได้ตามไปเห็นที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างหรือจะมีการรวมตัวกันอะไรที่ไหนอย่างไรเอาฝากได้เลยจ้าอืม
ครับ
ครับก็ <laughs> วันพรุ่งนี้นะครับ มีนิ่งเฮีย อะอ๋อมีนิ่งเฮียซีรีส์ของผมกับเฮีย
อ่า
ครับ
นิ่งเฮีย อี พี เก้าครับ ก็ต้องฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ก็เหลืออีกแค่ สี่ อี พี ก็จะจบแล้วครับผม
ครับ
แล้วก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยนะครับ ล่าสุดเพลงคนเดียวก็เพิ่งปล่อยไปครับ เพราะมากๆเลยต้องฝากฟังด้วยนะครับ
นี่แน่
ใช่
อาเลิศ
นี่แน่ นี่แน่
ตัวแทนหมู่บ้านตอบให้แล้วนะคะได้ค่ะ
นี่แน่
นะครับโอเคนะครับอ่ะก่อนจากกันวันนี้เดี๋ยวให้ทั้งสองคนถ่ายภาพกันสักหน่อยดีกว่าบนเวทีนะครับ ZeeNuNew บอกเลย น่ารักมากๆนะครับ ติดตามได้นะครับผลงานของน้องๆนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถนะครับ ติดตาม EVEANDBOY ได้ด้วยนะครับเพราะว่าก็มีน้องๆเนี่ยมาร่วมงานกันอยู่ในหลายๆโอกาสนะครับ
ใช่ค่ะ รวมทั้งวันนี้ด้วยนะคะ อะไรเกิดอะไรกันขึ้นไหนบอกให้ฟังบ้างสิ ด้านหน้าด้านบนด้านในมองเห็นชัดไหม bye bye หรือว่ามองไม่หลีกไปเหรอ ให้ฉันหลีกไป เดินออกมาข้างหน้าหน่อย อ๋อ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
อ่าไหนพี่นิวพี่ซีขยับข้างหน้าให้หน่อยได้ไหมจ๊ะอ่า
เดินมาได้ไหมจ๊ะเดินมา
แบบนี้สิมันถึงจุใจอิ่มใจ โอเค ครบถ้วนนะครับ ขอเสียงอะไรอีกครั้งให้กับซีและนุนิว
ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้า
วันนี้นะครับให้เกียรติมาร่วมงานนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีกับ แปดสิบห้า รางวัลของเรา แล้วก็มาร้องเพลงให้ฟังด้วยก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องๆด้วยนะครับ ขอบคุณซีและนุนิวครับขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้าให้ EVEANDBOY พามาใหม่นะ
ใช่แล้วนะครับเพลินพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ
จ้า ถูกต้องค่ะ
ซีรีส์เขาก็คือน่ารัก่
ใช พรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อ
เดี๋ยวต้องไปตามดูเฮียต่อละ
ค่ะ
อ๋อนะครับ
นะคะ